เล็กขนาดนี้อีกหน่อยต้องดังแน่ๆเลยต้องถ่ายรูปไปที่ระลึกไว้ก่อนนะคะ
6 ขวบ
ขอถ่ายรูปคู่ไว้ก่อนนะ เย้น้องชื่อน้องมิวสิกนะคะ น้องมิวสิกอยากพูดอะไรก่อนไหมลูกแนะนำตัวไหมนะสักนิดนึง
ชื่อเด็กหญิงรัชดาบ้านสุขชื่อเล่นชื่อน้องเมสิค่ะ มาจากโรงเรียนสาวไทม์ค่ะ มาเต้นค่ะ
เดี๋ยวบอกก่อนว่าน้องมิวสิกนะคะ น้องเป็นแชมป์ระดับโลกเลยนะระดับโลก แชมป์ระดับประเทศนะคะ International Dance Competition 2022 ค่ะโอ้เพิ่งแบบได้แบบสดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่านคะใครยังไม่เคยชมนะคะ การแสดงที่ไปชนะระดับประเทศมาค่ะ มีเขาแสดงอะไรนะ cover dance ยังไงนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องมิวสิกด้วยนะคะ ทุกคนคะพร้อมแล้วหรือยังคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ทางก้องมิวสิกกรุ๊ปนะคะ ที่พาน้องมิวสิกเนี่ยมาให้พวกเราได้ชมการแสดงของน้องกันนะคะเรียกได้ว่าการแสดงคุณภาพเลยทีเดียวนะคะระดับประเทศค่ะใครที่อยากจะส่งน้องๆหนูๆไว้ไปแสดงนะจะได้ดูไว้ว่าเออเนี่ยการแสดงแบบนี้ที่เขาไปประกวดกันระดับประเทศได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนี้เลยค่ะ ของน้องมิวสิกนะคะจาก Cover Dance ค่ะตรงนี้ค่ะ
เช่นถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันนะลูก